คลิปนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มารับชมรถไฟที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ เก้านาฬิกาสิบสามนาทีนะครับกำลังจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพนะครับ ข้างหน้านี้ตอนนี้ช่างก็กำลัง ทำชานชาลาสูงนะครับ ก็ยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว จะอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ มาชมขบวนสามสองกันนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็มาแล้วนะครับวันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่านาทีครับ ใช้ฮิตาชิทำขบวนนะครับ วันนี้ใช้หมายเลขสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ โอ้ยลมเย็นสบายนะครับเวลารถวิ่งผ่านนะครับ ได้ข่าวมานะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านี่ ก็จะรื้อรางหลีกนะครับ รางนู้นนะครับที่ตรงหน้าสถานีนะครับ วันที่ยี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส มีเวลาว่างก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ